เป้าหมายของหวึ่ง บี เค Channel <laughs> ใช่ทำงานขับรถสิบแปดล้อใช่ไหม <laughs> ชอบนะก็ก็ชอบนะชอบเป็นผู้แบบผู้หญิงห้าวๆนะผู้หญิงห้าวๆนะ ถ้าการขับรถอยู่ที่ต่างประเทศผู้หญิงขับรถก็โอเคนะ โอเคนะคะ แต่เป้าหมายของหวึ่ง บี เค Channel อยู่ที่บ้านเรานะคะทุกคน <laughs> หลังจากที่เรียนจบใช่ไหมหลังจากที่เรียนจบก็ไป ไปอ่าไปสมัครเป็น ตำรวจนะคะตำรวจเป็นเจ้าหน้าที่เนาะ <laughs> ปีแรกเขาบอกว่าอายุไม่ถึงเลยอายุไม่ถึงนะคะทุกคน ก็รอมาอีกปีสองปีนะปีปีที่สองปีที่สองไปถามเนาะเขาบอกว่าปีนี้เอาแค่ผู้ชายนะ <laughs> ปีที่สามมาแบบเออ รวงสูงไม่ได้เลย <laughs> ก็แบบรวงสูงไม่ได้มันก็เลยแบบอ้าว ทำไมเป็นแค่เจ้าหน้าที่เป็นตำรวจเนาะ คือตอนนั้นคือบ้านหวึ่ง บี เค Channel เขาจำกัดมากนะคะ คือรวงสูงนี่ต้องได้ได้ร้อยหกสิบเนาะแต่รวงสูงของหวึ่งไม่ได้ร้อยหกสิบนะคะทุกคนคืออยากเป็นตำรวจมากนะคะทุกคนอยากเป็นตำรวจมากๆนะคะ ความฝันนะความฝันอยากเป็นตำรวจ แต่ก็เลยแบบเออไปทำงานกับโครงการของต่างประเทศนะคะ <laughs> ก่อนที่จะมาได้อยู่ต่างประเทศนะคะทุกคนก็เลยไปทำงานโครงการหลายๆโครงการนะคะทุกคนก็ไปทำงานกับคนต่างประเทศนะคะ ก็เลยชีวิตของหวึ่ง บี เค Channel ก็เลยได้มาอยู่ตรงตรงที่ต่างประเทศนะคะ <laughs> คือชีวิตของเราทำงานกับต่างประเทศเยอะมากนะคะ มีคนหนึ่งที่ขับรถในสหรัฐใช่ไหมอืม ใช่นะคะคือมันปลอดภัยนะคะทำงานที่อยู่ต่างประเทศมันก็ปลอดภัยนะถ้าบริษัทที่ดีๆแล้วก็ อ่า มีมาตรฐานในการทำงานนะคะที่ต่างประเทศนะคะทุกคน ที่ไหนก็ <coughs> เขาดูแลเราดีมากนะคะ มีคนนะบอกว่าบอกว่าหวึ่งนะเป็นขี้ข้าของต่างประเทศนะคะทุกคน <laughs> ตอนนั้นคือทำ ยูทูบ ใหม่ๆเนาะ เขาว่าเราเป็นขี้ข้าของต่างประเทศแต่ แต่เราก็ต้องยอมรับนะคะเพราะว่าเรามาอยู่บ้านเขานะคะ เราก็ต้องเป็นขี้ข้าของเขานะคะสวัสดีค่ะคุณลูกทุ่งบ้านนานะคะจากพี่นานบ้านหลวงนะคะ ขอบคุณพี่ๆนะคะขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ กินข้าวแล้วหรือบอกพี่สวนสิง <coughs> พี่นานบ้านหลวงก็ให้ ดอกไม้มานะคะ เอาเพลงนี้แล้วกันนะคะทุกคนเนาะลาจากกันไปนะถึงว่ามันเหมาะสมมากนะคะ ถ้าใครทำ ถ้าใครทำงานกับโครงการของต่างประเทศจะเข้าใจนะคะทุกคนว่าระบบของเขาเป็นยังไงนะคะ ระบบของเขามันตรงมากนะคะทุกคนตรงแล้วก็แบบ แจ้งมากจะแจ้งมากนะคะ คือหวึ่งทำงานมา สองสาม โครงการเนาะ ก็ <coughs> สะดวกสบายนะคะในการทำงานเนาะ มันก็ไม่ได้เกี่ยวว่าเราจะมีแบบ มาจากแบบ ไม่เข้าใจเนาะ คือแบบบ้านเราส่วนมากอาจจะแบบเออชนชั้นอะไรประมาณนี้นะคะ แต่สำหรับหวึ่ง บี เค Channel คือการทำงานคือความอดทนและก็ความพยายามและก็การเข้าใจของของหน้าที่ในการทำงานเนาะ <coughs> ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ขอบคุณ สิบสาม ท่านนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่แวะเข้ามากำลังใจหวึ่ง บี เค Channel นะคะ จากกันไป หัวใจอาลัยหาจำจากไปไกลตาขอลาก่อน อย่าโศกเศร้า อย่าห่วงใย อย่าอาว